ไผว่าอีสานแล้งสิจูงแขนเพิ่นไปเบิ่ง ญาติพี่ลุงยืนอยู่เมืองเกิงมันสิแล ค่ำๆเนี่ยเขาจะไหลเข้ามาในเมืองนครพนมนะคะ
ใช่แล้วเขารู้ว่านครพนมสนุกไง
ใช่เราเล่นกันดึกวันนี้น่ะไม่ถึงเที่ยงคืนไม่เลิกอ่ะ
ใช่แล้วนะครับ และเราสองคนนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับน้องเกมครับผมพีพีชาติชัยสนามครับ
ค่ะ และดิฉันค่ะเกมพิมพ์ชนกมหาโคตรค่ะต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมส่งเสริมงานประเพณีสงกรานต์นครพนมถนนข้าวปุ้นระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2568 ณ เวทีลานพญาศรีสัตนคราชถนนข้าวปุ้นอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ
ใช่แล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่พิธีเปิดงานของเราอย่างเป็นทางการนะครับเขาเรียกว่าเป็นการ kick off ศาสตร์สนุกสุขที่ถนนข้าวปุ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะและลำดับต่อจากนี้ไปค่ะจะขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านผอ.นงนุชศรีทาน้อยค่ะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมได้ขึ้นกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผอ.นงนุชศรีทาน้อยด้วยค่ะ
คนเก่งของเรานะครับ จัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทีเดียวนะครับ และลำดับต่อไปนะครับ ให้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีของเราในวันนี้นะครับ ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านปราชญาขุนเพชรวรากรบนเวทีเพื่อฟังคำกล่าวรายงาน และได้กล่าวเปิดงานนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือกับผู้ว่านะผู้ที่รังสรรค์งานดีๆในครั้งนี้ขึ้นนะคะ
นครพนม หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมงานประเพณีสงกรานต์นครพนม ศาสตร์สนุกสุขที่ถนนข้าวปุ้น ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดและประชาสัมพันธ์กลุ่มจังหวัดสนุก ระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2568 ณ บริเวณพื้นที่เทศบาลเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม การจัดกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมงานประเพณีสงกรานต์ที่มีความเชื่อมโยงกลุ่มสนุกและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวจังหวัดนครพนมและก่อให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวการมีส่วนร่วมของประชาชนกิจกรรมภายในงานจะประกอบด้วยพิธีทางศาสนาและกิจกรรมภาคบันเทิง ซึ่งในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากอย่างดียิ่งจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานศึกษาตลอดจนชมรมสื่อมวลชนทุกแขนงและประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้เปิดกิจกรรมส่งเสริมงานประเพณีสงกรานต์ศาสตร์สนุกสุขที่ถนนข้าวปุ้นในลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญ
ภูลศิริกุลสมาชิกวุฒิสภา ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านปลัดจังหวัดท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทาง ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลชั้นต้น ผู้แทนอัยการจังหวัดผู้แทนผบ.นรข.ผู้แทนจากภาคเอกชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนชาว จังหวัดนครพนมและที่สำคัญขอต้อนรับ พี่น้องนักท่องเที่ยวนะที่มาจาก ต่างจังหวัดหรือมาจาก จังหวัดอื่นนะครับที่ได้เกียรติมาเที่ยวงาน เทศกาลมหาสงกรานต์ของจังหวัด นครพนมในภายใต้ชื่อว่า สาสนุกสุขที่ถนนข้าวปุ้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่ทางส่วนราชการจังหวัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็ทางเทศบาลเมืองได้ร่วมบูรณาการกันจัดนะครับเพื่อ มอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวมาเยือนจังหวัด นครพนมของเรานะครับ ก็มีกิจกรรมหลากหลายนะที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์ก็คือ อุโมงค์น้ำ ปาร์ตี้อุโมงค์น้ำที่ยาวที่สุดนะมี แล้วก็มีอะไรนะสระเล่นโฟมนะครับรวมทั้งน้องๆหนูๆและครอบครัวก็จะมี บ้านน้ำมีสระน้ำมีสไลเดอร์ให้เล่นนะครับในส่วนของการสืบสานรักษาประเพณีก็มีการกิจกรรมการก่อกองทรายนะครับการก่อกองทราย เพราะฉะนั้นก็ กิจกรรมที่จัดขึ้นนี้ก็ เหมาะสำหรับทุกครอบครัวทุกเพศทุกวัย นะเพราะฉะนั้นใครมาเที่ยวงานสงกรานต์แล้วไม่เปียกเนี่ยก็ถือว่ามาไม่ถึงงานสงกรานต์นะครับเดี๋ยวในช่วงที่ เขาเรียกอะไรเปิดเสร็จก็ขอเชิญชวนนะพี่น้องนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนชาวจังหวัดนครพนมร่วมกันนะสร้างสถิติในการทำเวฟภายใต้อุโมงค์น้ำนะครับ นะครับการจัดการในครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมและเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนม นะครับ ซึ่งจะก่อให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวและยัง การเป็นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและส่วนราชการนะครับ ในนามของจังหวัดนครพนมนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ ที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานในช่วงตั้งแต่วันที่ 13 คือวันนี้จนถึงวันที่ 15 นะครับ แล้วก็ขอบคุณนักท่องเที่ยวผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน และก็ขออำนวยพรให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ร่วมกันเปิดงานประเพณีมหาสงกรานต์นครพนม สาดสนุกสุขที่ถนนข้าวปุ้นประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะท่านปรัชญาอุ่นเพชรวรากรนะคะ เดี๋ยวทุกท่านยังอยู่กับเราด้านบนเวทีนะคะ อีกสักครู่หนึ่ง 3 2 1และขณะนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประเพณีสงกรานต์จังหวัดนครพนมถนนข้าวปุ้นสาดสนุกสุขที่ถนนข้าวปุ้นจังหวัดนครพนมประจำปี 2568 อย่างเป็นทางการณบัดนี้ค่ะ สาดสนุกสุขพร้อมกันที่ถนนข้าวปุ้น สุดยอดค่ะ สุดยอดนะคะ
ชื่นใจแทนท่านพ่อเมืองของเรานะครับ ทุกท่านอยู่บนเวทีถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับ
และขณะนี้
ถ่ายภาพร่วมกันท่านนะครับ หลังจากนั้นแถวหน้าลุกก่อนนะครับพอแถวหน้าลุก แล้วก็นั่งแถวที่สองก็ลุกตามแถวที่สามลุกไปเรื่อยๆจนถึงสุดท้ายพอสุดท้ายปุ๊บก็ไล่กลับมานะครับ
ใช่แล้วค่ะ มันเหมือนคนอ้วน
พร้อมแล้วซ้อมนะครับ1 2 3
ไปแล้วค่ะ
ไป โอ้โห สวย
ยอดพร้อมเพรียงกันมากค่ะบนเวทีแล้ว
โอ้โห
สวยงามมากเลยค่ะ
ให้ตัวเองด้วยนะครับ
โอเค เอาพอก่อนพอก่อนซ้อมก่อนนะคะอันนี้ซ้อมนะซ้อมนะ
อันนี้ซ้อมนะครับอันนี้ซ้อมนะครับ
และรอบสุดท้ายค่ะ
สุดท้ายสุดท้ายเย้ โอเค สุดยอด
โอเคพร้อมแล้ว3 2
1
ไป
ไป
แถวที่หนึ่งช้าๆแถวที่หนึ่งช้าๆแต่ว่าผู้ว่าช้าๆหน่อย
ไป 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 เย้ สุดยอด สุดยอดมากครับทุกท่าน ภาพสวยงามมากครับปรบมือให้ตัวเองด้วย
ขอเสียงปรบมือ และการแสดงสังกตะมหาเทวีของเราพร้อมแล้วที่จะโชว์ความงดงามให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ เล่นสไลเดอร์ลงมาหาน้ำแล้วก็มีโฟมด้วยนะคะ มีหลากหลายบ่อหน้าวัดพระธาตุอินแปงนะคะ ก็คือวัดหลังสุดท้าย ติดโรงแรมฟอร์จูนวิวโขงตรงนั้นก็จะมีประติมากรรมทรายนะคะ แล้วก็มีการจัดโซนเก้าอี้ให้พ่อแม่ผู้ปกครองนั่งรอลูกเล่นได้เป็นชั่วโมงเลย
อ๋อดีดีดีนะครับไม่ต้องห่วง
และที่สำคัญเราจัดเป็นธีมโขงค่ะ
ต้องใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่หรือเปล่า
เอา ไม่ใช่นะคะ
นะ
ก็คือเราเป็นชายทะเลแต่ชายทะเลแม่น้ำโขงจัดเป็นธีมชายทะเล ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ปกครอง